นะคะ พระอาจารย์ก็ธุดงค์เนาะมากับ น้องหมานะคะ2 ตัว โอ้หนูหวายนะโอ้ไปแสดงเจ้าถิ่นเลยน่ะ โอ้เพื่อนบอกว่า โอ้เพื่อนก็หาถ้วยไปให้เพื่อนอยู่บ่พ่อ หวายมาเร็วๆหวาย อย่าปวนอย่าปวน เอเลี่ยนอยากจะไปกับพ่อพ่อ เอเลี่ยนอยากจะไป เอเลี่ยนอยากจะไปกับพ่ออยากจะข้ามฝั่งเฮ้ย นี่นะคะพ่อนิ่มก็ถือถ้วยไปให้น้องหมา พ่อเอเลี่ยนจะไปแล้วนะ ไม่ต้องเลยนะลูกไม่ต้องไปนะ ไม่ต้องนะรถมาซื้อกระเทียมก่อน1 กิโล กระเทียมไทย เพราะว่าเรากินบ่อยแม่เบ้น
ใช่ โลนิดๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ หอมก็เยอะอยู่เนาะอันนั้นอันนี้หอมแบ่งบ่อันนี้
ค่ะหอมแบ่ง เราเรียกหอมแบ่งศรีสะเกษค่ะ
ไปแล้วเนาะ หอมหอมหอม หอมแดง อุ้ยพอซื้อได้เบน3 โล 100ได้นั้น
ใช่หอมแดง
ป้ายเรา แตงโมก็มี
แกะเบิ่งก่อนก็ได้จ้ะ
ผักหวานนี่ค่ะบอกเอานะคะ กองละ20 บาท
นี่เอ็ดเบนจะเอาละ200
นี่ค่ะ คือกันค่ะลายคือกันเคลียร์เบิ่งก่อนก็ได้
จานละ
จานละ 50 บาทจ้ะ
เอารถ120นะคะใส่ไปได้
จานละ
ที่ไหนที่ไหน
โอ้โห เป็นโยงเป็นใยเลยเนาะ
ได้แล้ว เยอะแล้วอย่างนี้นะ
โอ้คุ้ม
มาโชว์ลีลาให้ดูแล้ว
โอ้จะกินหมดหรือเปล่า
ดู
เอ้ยมาตลาด
เหรอ โอ้โห
มาอีกแล้ว เทียบปั๊บ
โอ้ ได้ขายนะเนี่ย ส้มเขียวชมพู
หกสี
หกสีเลยนะคะ ก็
อะไรบ้างคะพี่
ขาย
ต้น
ต้นเข็ม
อันนี้ต้นละ25ขนแมว
หืม
ขนแมว
โอ้
เปรี้ยวบ่
อันที่มาตุ้มมาตุ้มนี่เหรอคะพี่
อันนี้ก็คือจะเป็นเอสโตค่ะ เป็นกระบองเพชรไร้หนาม
อือหือ
นี่จะเป็นกุหลาบหิน นี่อันนี้ดอกมันนะคะเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย มีหลายพัน
รดน้ำไหมคะพี่
รดน้ำอาทิตย์ละ1 ครั้งค่ะ
อืม
แล้วก็ แดด 80% น้ำ 20% หลักๆแล้วจะเป็นแดด เพราะว่ามันอยู่ได้เพราะแดดค่ะ
น่ารักดีต้นส้ม
ขายไม่แพง
อืม
อันนี้กุหลาบหินจะเป็นไม้อวบน้ำ
โอ้ สวยเนาะเบนเนาะ
น่ารักมากเลย
อันนี้เราเพาะเองทุกต้นเลยจ้า
โอ้ มีดอกสีขาวสีชมพูด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้มีหลายพัน อันนี้ก็มีหลายพันนะคะ เนี่ยมีฮาเนียนา มีซุปเปอร์บาร์
โอ้
มีชมสกาว ชื่อเพราะมากเลย
บอกเบอร์โทรเลยค่ะ
อ๋อ
แม่ค้าก็สวย
0922875097
คุณ
บ้านไผ่ล้อม
ไผ่ล้อม
เก๋ค่ะ ไม่ค่ะ อยู่บ้านไผ่ล้อม ชื่อเก๋ค่ะ
คุณเก๋นะคะ
บ้านไผ่ล้อมเด้อเพื่อสนใจ
ใครที่ชื่นชอบนะ
ฝากร้านด้วยจ้า
add ไลน์เข้าไปได้เลยนะคะ โทรเข้าไปได้เลยนะคะเบอร์อยู่ในคลิปแล้วนะจ๊ะ
จ้า
กันครบหมดเลยทั้งน้องพลอยแล้วก็ครบทีมสี่กอเลยนะเนี่ย
อันนี้คือเอาไปเก็บกันนะมันหนัก
นู่นพอลลี่ช่างตั้มก็มา
ฮะ แมน
แล้วจะเข้ามาอีกรอบสองบ่
แมนมันหนักเพราะว่าเห็นแตงกวาถูกก็ซื้อแตงกวาเห็นกระหล่ำถูกก็ซื้อกระหล่ำหัวละ 25 บาท
นี่ค่อยกระเทียมนี่กระเทียม
โอ้โลจะบาท ไข่มดแดงบ่น่ะ
กระเทียม
ไข่มดแดงบ่
ไม่ผักหวานไม่เป็น
อ๋อ
หันหน้าหันหน้าให้กระเทียมนะไปเบิ้งแม่กระเทียมไทยได้บ่แม่กระเทียมมานั่นได้
บ่ของตัวเรากระเทียมอีหยัง
นี่ละค่อยซื้อนี่ละ
อ๋อ
น้ำอ้อยสดๆนะจ๊ะ โลละ40 กว่าบาทเขาเลยเอาโลนึง
กระเทียมก็ซื้อหลายก็กินไม่ทันก็หิ้ว
เอาไปห้อยไว้นี่มันเป็นแบบนี้แล้วนี่เฮ้ย
อยู่เฮือนเราก็ซื้อเท่านั้นละโลแล้วเนี่ยเอ้า โอ้ยกระโตกกระจายหมดเลยเจอคนรู้จัก
เจอแม่เจ้ย
โอ้เจอช่องใหญ่ ไอ้คนอย่างนำคนเอามีรู้ตัว
ก็มาด้วยกันนี่แหละ
เขาบอกโอ้ ยนึกว่าใครนะที่แท้เจ้ยของเรานี่เอง
แม่พีตกใจ
ตกใจหมด นึกว่ามีใครแอบถ่าย
พ่อนิ่มก็ลองทุกร้านเนาะบัดนี้
ฝากร้านไส้กรอกด้วยนะครับ
ที่จุดสี่
อร่อยติดอันดับในสกลนครครับ
ฮีจุนซี
เป็นปีแล้วเพราะว่า
1.5 ครับ
ร้านไหนก็มีแต่เนาะคนรู้จักนะคะเพราะว่าเรามาบ่อย
ประมาณ2 ครับ
ก็ได้อุดหนุนช่วยเนาะแม่ถิน
ครับขอบคุณครับ
ร้านละซาว
ร้านละซาวละซาวก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
กำลังร้อนๆเพิ่
โอ้เพิ่นย่างอยู่พี่
ครับ
นย่างกำลังร้อนๆเราก็เลยอุดหนุนนะคะร้านละซาวละซาวไป เพราะว่าวันนี้
เงินขายผักหวานแทบไม่พอ
ติดลบติดลบ
ติดลบ
ลบก็ไม่เป็นไรเพราะแต่ได้อิ่มท้อง
ขอได้อิ่มแล้วเอ้า กินอะไรแม่ทินเอ้ยวันนี้ซิมอะไร
ผู้ใดให้ส่วนมาตลาด
อ๋อช่างตั้มพอลลี่พุ่นเด โอ้มาครบทีม พ่อตัดผมรอแทนเนอวันนี้
หนุ่มเกาหลีก็มา
หนุ่มเกาหลีก็มา แซบอยู่บ่พ่อ หุ่น แซบหลายแซบหลาย
เขียวเขียวแบบ
พริกเขียวบ่ กินข้าวเตาโลดเนาะหมดละซื้อไหม
โอ้ยกินข้าวเตาแล้วมันจังแซ่บเนาะฮ้อนๆย่างฮ้อนๆแล้วก็โอ้ยสุดยอด
ฮ้อนฮ้อน
อย่าไปถามหาน้ำเด้อระบาดมันเผ็ดนะ
ไปร้านไหนอีกร้านน้ำนี่เดี๋ยวข้างๆนี่
โอ
แล้วน้ำก็อยู่ไกลอยู่เลย้
ร้านน้ำก็อยู่ใกล้อยู่เนาะ
ซาวอีก
ละซาวละซาว ซาวหน้าซาวหลัง พวกเรากินเป็นตาแซ่บแท้ เป็นเม็ดๆเลยนะ
สาวปานลงมาหรือยังแม่ถิน
ยังไม่เห็นเลยสาวปาน
บ่
พริกเป็นเม็ดๆเลยนะ
กินสู้
โปรโมทร้าน
ไปหาดปิ้งนะแม่เจ้ากับผู้ร้านเพิ่นนะ ระวังรถนะคะ
เป็นตาแซ่บอยู่นี่เนาะเพราะว่ามัน
เป็นตาแซ่บหลาย
อะไรมันก็แซ่บหมดแล้วมันร้อนๆกินพร้อมกินในเตาพร้อมมันก็แซ่บนั่นแหล
เดี๋ยวก็มีให้กินฟรีแล้วโปร้โมทได้
ว โปรโมทร้านให้ด้วย ใครอยากจะมาเที่ยว
เต่างอยก็มาเลย
ก็มาเตางอยก็แวะมาได้นะครับปกติขายอยู่ข้างบนนะครับ
แวะมาได้นะคะ
ขายตรงไหนคะ
ข้างบนตลาดสดครับข้างบนตลาดสดครับ
โอ้
ใจดีมากเลยเนาะ
ครับ วันอาทิตย์ลงมาขายที่นี่ครับ
อ๋อขายทุกวันใช่ไหมคะตลาดสด
ครับผม
อืม
ปกติขายดีมากนะครับ วันนี้ก็ขายดีเหมือนเดิมนะครับ
ขายดีเหมือนเดิม
ปกติต่อคิวนะครับไส้กรอกร้านผมนะครับแต่วันนี้
โอ้
รู้สึกว่าคนหลอมพอแหลมนะครับ ปกติต่อคิวทุกอาทิตย์นะครับ ตรงนี้นะครับ
เขายังไม่ทันมาเดี๋ยวสักแป๊บนึงก็มาเต็มแหละ
ก็มาเลย
หลังจากเขาดูคลิปนะครับเต็มแล้วคน
ครับผม
เพราะว่าพ่อเปาโอ้โหมา
ฝากด้วยนะครับ
ยืนกินที่หน้าร้านเลย แซ่บมากเลยแซ่บมากเลยพริกเป็นเม็ดเม็ด เอาพริกเข้าอีกเม็ดนึง
แอดเบนก็โอ้ค่อยว่าอยู่เพิ่นบอกเลขทะเบียนผิด
คนนครเขาเป็นมุกดาหาร
หืม ไปได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
หมดแล้วบ่เออกินรถเจ้าซะ
กินเจ้าเดียวก็ไม่ได้กินแล้วข้าวก็เลย
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ